เตรียมตัวไปทำงานแล้วเหรอครับป๋า <laughs> หน้างานเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ งานงานหนักมากไหมครับ
พุกพุก เอาสุขัด
ก็พออยู่ไหวไหมสำหรับคนไม่เคยมา สบายเนาะสบายสบายเลยแหละ เอ่ออันนี้แรงงานไทยเขาก็เตรียมตัวไปทำงานยามเช้ากันนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แรงงานพม่าแรงงานไทยในไต้หวัน นี่เขาก็แต่งตัวเตรียมตัวกันแล้ว
เตากินข้าวด้วยกัน
เห็นไหมเขาก็ลุกกันแล้วเช้านี้
ลุกแล้วพร้อมจะลุยแล้ว
ใช่ ใช่ หน้างานก็ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมคะ
มีมากเลยครับเหล็กเยอะ
มีมากเลย
<laughs> หน้างานเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอ้โห แบกไม้แล้วครับ
พี่เป็นพี่เป็นแผนกช่างไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่างไม้ช่างไม้เหนื่อยสุดใช่ไหมฮะ
เหล็กครับเหล็ก
ก็ไม่
เบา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 สุดเบาสุด
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่หรอคนที่
ไม่เท่าไหร่
เนี่ย
ไม่เคย
ดูชุดดูชุดก็รู้เลย
คน <laughs> คนที่ไม่เคยมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ว่าไหวไหม
ถ้าใจเราสู้มันก็ไหวนะ
มันเหนื่อยถึงขั้นแบบโอ๊ยดีกว่าโรงงานไหม
ไม่ไม่
โอ้ยอะไรโรงงานดีที่สุดแล้ว
อ๋อ
มันสู้มันสู้ได้ แต่ตอนนี้นะมันอยากให้ไปสัมภาษณ์คนที่จะกลับบ้านด้วยนะ ว่าเขาเป็นยังไง
เขาป่วยนะเขาป่วยเขาป่วยขาบวม
เออเขาป่วยล่ะในกรณีเขาป่วยเขามีไอ อ่ามีไอทางบริษัทอะไรช่วยอะไรเขาบ้าง
เออเดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์เขาก่อนกลับ
ก็ไปสัมภาษณ์
ใช่ใช่
เขากลับพรุ่งนี้
ก่อนเขาจะไปนะ
ถูกต้อง
เขากลับวันพุธวันพุธ
สวัสดิการมันจะได้รู้ว่า การที่เขามาทำงานนี้นี่มันมันได้ไหมเสียอะไรบ้างเนี่ยถามให้หมดเลย
ได้ค่ะ
เรื่องงานไม่ต้องห่วงหรอกมันเตรียมตัวฟิตอยู่แล้วมันมีโอก็อยู่เพราะมันได้มาแล้ว
<laughs> ใช่
ถามว่ากฎที่นี่เยอะไหมเยอะมาก
เตรียมตัวไว้นะ ใครที่จะมานี่คือกฎนะคะกฎระเบียบ
อ๋อ
ทำไมพูดไปต้องร้องไห้ด้วย
เป็นไปได้อย่าเป็นไปได้อย่ามาถ้าว่าสนามบินเนี่ยกฎมันเยอะไปท่อเขาไม่ได้
เออ ถ้า กฎมันเยอะมาก บอกตรงนี้เลย
ครับ แต่ว่าวันนี้วันนี้เข้ามาถึงแล้วนะ รุ่นหนึ่ง
ก็ให้เขามาเขาอยากรู้นรกมีจริง
ซีทีซีไอ ไม่ ซี ที ซี ไอ ไม่ใช่ที่นี่
ถ้าอยากรู้ว่านรกมีจริง
ดีดีลงไฟฟ้า
เขามาแล้วนะวันนี้ มาแต่เมื่อวานนี้
เขาทำที่ไหนมาลงไฟฟ้า
ซี ที ซี ไอ ไม่ใช่โรงไฟฟ้านะ เป็นโรงแก๊ส
แก๊ส
เอ๊ะหรือโรงไฟฟ้า
แต่เขามาพักที่เขามาพักที่เดียวกับเราเฉยๆใช่ไหม
ที่เดียวกันใช่ไหมฮะ ไม่ ไม่ใช่ที่เดียวกับเรานะ
มอ
อ้าวไหนว่า ไหนว่าห้าคนที่ว่ามามาทำนี่นะที่วางใหม่
ห้าคนเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ
เออนะ อ่าน่าจะมาหาเอา
นี่คือเหตุการณ์จริงแล้วก็รายงานสดนะครับ เราจะไม่ตัดต่อคลิปนี้ เราจะต่อคลิปแต่เราจะไม่ตัดออกนะครับ เราจะเอาทั้งหมด on air ไปเลยนะครับ <laughs> นี่ก็คือไปยามเช้าตอนนี้กี่โมงแล้วคะพี่
หกโมง
หกโมงก็คือดูนะ ดูท้องฟ้านะคุณมืดตึ๊บเลย ที่ถ้าที่บ้านเราก็คือตีห้าตีสี่อ่ะ คือวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามองไม่เห็นดวงจันทร์เหมือนเมื่อวานนี้นะ เพราะว่าเมฆมันบังหมดเลยอะวันนี้ปัญญาจะซักผ้าด้วย
นี่ยังทำงานตากฝนทั้งวันด้วยไม่ได้หยุดถ้าฝนตกก็ไม่ได้เข้าร่ม
แล้วแต่แผนก แผนกบางแผนกอยู่ในอาคารใช่ไหมฮะ
ไม่มีอาคารหรอกตอนนี้
อ๋อนอกอาคารหมดเลย
สนามบินมันเป็นที่โล่งหมด
แล้วชุดกันฝนที่เขาให้มามันป้องกันได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ มันก็ประมาณสักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ก็คือมันก็ยังเปียกเข้าข้างในเราได้บ้าง
หนาว
หนาวมาก
เดินจนล้อเหยียบ
เนี่ยอย่างผมนี่ยังไม่มีเสื้อกันฝนดูเลยเขายังไม่มาแจก
อ้าวแล้วทำไงล่ะเปล่าวันนี้ฝนตกนะ
ก็เปียก
บอลไหน
ว่า
นี่ครับ ใครจะมาดูสภาพนะครับแต่งตัวแบบนี้
พอจะไม่สองหมื่น
ใช่
หนึ่งต้องรับกฎเขาได้
ถูก
กฎห้ามออกข้างนอก เพราะมีโควิด ห้ามเล่นการพนัน ห้ามดื่มเหล้า ห้ามกินอาหารในห้อง นอนห้องละแปดคนนะครับ
ห้ามกินของอร่อยด้วย
ถูกต้อง
ห้ามห้ามกินของอร่อยด้วยนะ
<laughs>
กินแล้วแซ่บ
อย่าไปบอกว่าห้ามมาสิคนเขาก็มีความลำใจอยากจะมาเราก็แนะนำเขา <laughs> แต่ปยายังมาได้เลยปยายังอยู่ได้เลย
เขาที่มาเขาก็รู้จักอยู่แล้วว่ามีกฎอหย่างแน่
ช่องกฎที่เขาให้มามันเป็นกฎที่ต้องมี ถ้าไม่มีมันจะเละเทะ
เขาต้องเขาก็รู้อยู่แล้ว
ใช่ เขามีโรงอาหารให้เราทานหนึ่ง สอง ห้ามออกข้างนอกทุกที่ต้องห้ามออกหมด เพราะว่าโควิดระบาดหนัก ที่นี่เป็นพื้นที่สีแดง แล้วสามไม่ให้กินอาหารในห้องเพื่อป้องกันให้มันสะอาดอยู่เสมอ แล้วสี่ห้ามกินเหล้าแต่ว่าก็ อันนี้อันนี้พยายามไม่เข้าใจนะ เพราะพยายามไม่ให้คนกินเหล้าพยายามไม่รู้ว่ามันมีความทุกข์ทรมานขนาดไหน <laughs>
ไม่ได้กินเหล้าก็คล้ายๆกับห่างกับเมียแล้วครับทรมาน
เข้าไปเขาดูก่อนดิเข้าไปเขาดูก่อนดิดูไหม
อ่ะกับข้าววันนี้
เดี๋ยวกินไม่อิ่มนะ อร่อยมาก
แต่ต้องบอกกับข้าวนี่คือน้อยมากๆนะ ครึ่งกล่องเองนะทำไมมันไม่ให้เต็มกล่องงงมากเลยเนาะ
แก้วเนี่ย
เออแต่ไม่แต่ไม่ได้ว่าไม่ได้เพราะเขามีข้าวนี้ให้นี่ เราเอาแยกมาได้แต่ว่ากับข้าวน้อยไปกับข้าวต้องเพิ่มอีกเพราะกับข้าวมันมีแบบช้อนเดียวมั้งเนี่ย
นั่นขนาดประมาณนั้นแหละ
คุณดูสิ แต่กับข้าวน้อยเกินไป แต่ว่าข้าวเขามีให้แยกออกมาเป็นถุงๆเล็กๆอย่างนี้ แต่ว่าก็อยู่ได้สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักไปยังลดไปตั้งห้ากิโลแล้วเลย <laughs>
ไม่อยากลดแต่มันก็ต้องจำใจลดอะ
ใช่ มันเลยลดอัตโนมัติไง
หกโลอ่ะผมว่า
แต่ว่าช่วงแรกจะบอกนะ คนกินเยอะมันจะไม่อิ่ม แล้วทีนี้พออยู่ไปเรื่อยมันจะคมมันจะเข้าที่ แล้วทีนี้มันจะอิ่มไปโดยอัตโนมัติ เพราะว่าร่างกายเราปรับสภาพไปแล้วนะครับ
แก้ว
อยากสัมภาษณ์นิดนึงอะค่ะ หน้างานเป็นไงบ้างคะพี่
โอ้หน้างานก็ตากฝนแหละครับฝนตกตากฝน
แล้วในการคิดว่าคนที่กำลังจะมาเนี่ยเขาจะไหวไหม
ไหวครับไหว
มันไม่ได้หนักขนาดนั้นหรือว่าหนักมาก
ครับไหว ไหว มันพอทำได้
เนาะ ขนาดปยายังทำได้เลยทำไมคนอื่นจะทำไม่ได้ล่ะ
ทำได้ทำได้ คนไทยทำได้หมดเลย
ใช่ แล้วพวกพี่เดินไปหรือว่ามีคนมารับเหรอครับ
ขึ้นรถทัวร์ครับ
รถส่ง
ไปอยู่ที่ไหนเหรอครับ ตรงไหน
หน้าแคมป์ หน้าแคมป์เวียดนาม
มีมีเครื่องบินเยอะๆไหมฮะ
นั่นตรงนี้เองตรงหน้าแคมป์เวียดนามเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อแล้วโลหะเราไปอยากเห็นมองไปอยากเห็นชุดอย่างเงี้ยใช่ชุดเราปะ
อืมอันนั้นเวียดนามนะ
เหรอฮะ
ของของเราเนี่ยมันจะเป็นน่ะสวมสื่อสีส้มเออเป็นผ้า
อ๋อพยายามมองไกลๆไงมองเห็นเป็นเสื้ออย่างเงี้ยแหละ
แต่เสื้อเสื้อ เสื้อกล้ามอันเดียวกันหมดเลย
ครับ
แต่พม่าเอ้ยเวียดนามมันจะเป็นสีฟ้า
ครับ นี่ก็คือการสัมภาษณ์จริงกับเหตุการณ์จริงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องปัญญาทานใสด้วยนะครับ แล้วปัญญาจะมีคลิปดีๆมาแนะนำเสมอ
แจ๋ว
แล้วก็คลิปสนุกๆ แบบว่าช่วงวันหยุดหรือช่วงเช้าเก็บบรรยากาศให้ดูนะ ติดตามด้วยล่ะ ถ้าไม่ติดตามก็คือพลาดแล้วนะ บ๊ายบาย